รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ ลีลาศนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับการไพหญ้านะครับ ซึ่งเป็นอาชีพหลักของชาวตำบลห้วยยางนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านแม่ติ๋มกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามกันครับ ว่าไพมากี่ปีแล้ว แล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ตามมาครับ สวัสดีครับ ครับ นี่นะครับการไพหญ้า คุณแม่ไพมากี่ปีแล้วครับผม 30 กว่าปีนะครับ ที่คุณแม่ไพหญ้ามานี่นะครับ แล้วไพหนึ่งนี่ประมาณกี่บาทครับ
ไพละ คันเขามารับนะ ไพละ 12 ขายที่ไพละ 15
ครับ ถ้าเขามารับนะครับ คุณแม่จะขายไพละ 12 บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาส่งนะครับ อุปกรณ์นี้มีอะไรบ้างครับคุณแม่ครับ
มีไม้ก้าน มีไม้ตอก
แล้วไม้ตอกนี่ทำเองหรือไปซื้อเขามาครับ
ไปตอกนี่ทำเอง แบบว่าเฮาเป็นไม้ป้องห้าง ไม้ป้องยาวๆ น่ะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันป้องเดียว ป้องเดียวยาวออกมา ยาว มันเป็นไม้ป้องห้าง
ครับ
เสียบ่
แล้วหญ้านี่เราไปซื้อหรือยังไงครับคุณแม่ครับ
ในไฮ่เพิ่น
อ๋อ ไปขอเหรอครับ
ไปขอเกี่ยว เพิ่นก็เลยว่าให้เกี่ยว ก็ไปเกี่ยวกันเบิดบ้านนี่ล่ะ บ้านเฮานี่
นี่นะครับ คุณแม่นะครับ ไพได้ 30 ถึง 50 ไพเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานของคุณแม่กันนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ครับ ที่คุณแม่ไพเสร็จแล้วก็สวยดีครับนะครับ
ไปส่งไปเฮ็ดจั่งใดล่ะ
นี่แหละครับ การไพหญ้านะครับ เร็วมากครับ
โอ้
ถ้าไม่ชำนาญจริง ไม่เร็วขนาดนี้ครับ สุดยอดมากนะครับ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยก็ต้องทนครับ ครับนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมนะครับ ที่ว่าคุณแม่ไพนะครับ ไปดูครับ
หยุดไว้ซื่อก็ได้เด้อล่ะ
ตัดต่อก็ได้ดอก
นี่แหละครับที่ไพนะครับที่พร้อมจะออกสู่ตลาดนะครับ ก็ไพหนึ่งเห็นคุณแม่บอกว่าไพละ 12 บาทราคาส่งนะครับ ก็สวยดีครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ